น้ำพริกหนุ่มเอามาผัดรวมกับหมูสับมะเขือเทศ อร่อยบอกต่อ ลอกเปลือกมะเขือเทศออกด้วยน้ำร้อนง่ายๆ ไม่ซีเรียสการกินขนาดนั้นก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปนะ วันนี้ก็แค่ขยัน ขนาดหมูสับยังสับเองเลย พริกหนุ่มเขียวอ่อน บางคนก็เรียกพริกหยวก จิ้มเพื่อกันน้ำมันแตกโบ๊ะบ๊ะ มาตำพริกแห้ง กระเทียม พริกสด หอมแดง ไม่ต้องใส่เยอะหรอก เดี๋ยวเผ็ดเกินจะทานไม่ได้ ตำรวมกันรอไว้ได้เลย จริงๆ มะเขือเทศอะลอกได้ตั้งแต่ 2 นาทีที่แล้วละ แต่นี่ทิ้งไว้ไปตำน้ำพริกก่อน มันลอกง่ายมาก เหมือนปอกกล้วยอยู่นะเธอ สนุกฉันแหละวันนี้ ทำเรื่องง่ายให้เป็นหลายขั้นตอนใช่ปะ น้ำมันร้อนก็ใส่พริกลงไป ถ้าพริกใครยังเปียกน้ำอยู่เนี่ย มันจะแตกบุ้มบั้มมากกว่าที่เห็นในคลิปอีกนะ ระวังด้วย ต้องให้พริกแห้งๆ ถึงจะทอดนะจ๊ะ ทอดให้เปลือกพองเหลืองทั้งสองด้าน ขึ้นพักไว้ให้อุ่นๆ พร้อมที่จะลอกเปลือกแล้วค่ะ เสียเวลาจริงๆ ทำทำไมเนี่ย ไม่มีอะไรหรอก แค่ไม่อยากหงุดหงิดตอนกินแค่นั้นแหละ ใช้ส้อมซี่ให้เป็นเส้นยาวๆ หรือใครจะลงไปทั้งอันเลยก็ได้ ไม่เสียเวลาดี มันก็ปลายทางเดียวกันอยู่แล้วนี่ น้ำมัน